สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะมาแนะนำไก่ตุ๋นซีอิ๊วกันจ้า วัตถุดิบแรกที่ต้องเตรียมก็คือน่องไก่ของเราติดสะโพก 2 น่อง น้ำตาลกรวด 5 กรัม ขิงซอย 3 กรัม โป๊ยกั๊ก 1 เม็ด หอมแดง 3 กรัม กระเทียมสับ 3 กรัม ต้นหอม 5 กรัม นี่เจสซี่ใช้ต้นหอมญี่ปุ่นนะจ๊ะ โอเค วัตถุดิบพร้อมเรามาลงมือทำกันเลย อันดับแรก ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลาง หลังจากน้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็เราก็เอาวัตถุดิบทุกอย่างลงไปผัดให้หอมเลยจ้ะ นี่ใส่ลงไปให้หมดเลย สูตรนี้เป็นสูตรคนจีนนะจ๊ะ ก็เลยรสชาตินี่มันจะอร่อยมากเลย ในมาเลเซียนี่เขาบอกเลยฮิตมาก เขาเรียกว่ากู่โหยวจี โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำ2 ลิตรลงไป ตามมาด้วยน้ำตาลกรวด ตอนนี้เราก็มาปรุงรสกันเลยจ้ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 5 ช้อนโต๊ะ เหล้าจีนไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นก็รอน้ำให้เดือดอีกรอบ พอหลังจากน้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่น่องไก่ของเราลงไปเลยจ้ะ เอาหนังขึ้นนะคะ นี่แบบนี้ ต้มไปประมาณเวลา 30 นาที โอเค หลังจาก 30 นาที เปิดฝาหม้อแล้วก็พลิกน่องไก่เราไปอีกด้านหนึ่ง วิธีนี้จะทำให้สีของน่องไก่ของเราสม่ำเสมอจ้า ค่อยๆพลิกมันนะคะ ระหว่างนี้มันต้มมันจะเปื่อยนิดๆ โอเค หลังจากนั้นก็ต้มต่อไปเลยอีก 30 นาที โอเค 30 นาทีผ่านไปแล้ว เจสซี่ใช้เวลาต้มไก่ครั้งนี้ 1 ชั่วโมง นี่ดูสีสวย หนังก็เด้งสวยไม่แตก ตอนนี้เราก็เอาขึ้นมาเตรียมเชือดได้เลยจ้ะ ผ่าเป็นชิ้นๆ หรือจะกินเป็นทั้งน่องอย่างนี้ก็ได้ นี่สับเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็จัดใส่จานนะจ๊ะ ราดน้ำซุปที่เราต้มเมื่อกี้ลงไปนิดนึง แล้วก็โรยผักชีโรยหน้าอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สูตรนี้เมนูนี้ขอบอกเลยทำง่ายและอร่อยด้วย น่อง2ชิ้นนี่ต้องคิดไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่ามันไม่เคยพอ โดยเฉพาะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ขอบอกเลยว่าเลิศสุดๆ ลองทำตามดูนะจ๊ะ เมนูนี้สูตรนี้รับรองถูกใจทุกๆคน